นายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคณะจิตอาสาลงพื้นที่ทำความสะอาดวัดไตรมิตรวิทยารามวัดระฆังโฆสิตารามพร้อมเตรียมจัดสวดมนต์ทั่วประเทศสร้างขวัญกำลังใจสู้ไวรัสโควิด -19 นายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายณรงค์ ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคณะผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและคณะจิตอาสาร่วมทำความสะอาดวัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครและวัดระฆังโฆสิตารามเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยนายเทวัญกล่าวว่าตนได้มีข้อสั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประสานวัดจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยให้เริ่มจากวัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก่อนเนื่องจากในแต่ละวันมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในวัดจำนวนมากและเตรียมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรเพื่อเป็นการปัดเป่าโรคภัยเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนเบื้องต้นได้กราบเรียนมหาเถรสมาคมแล้วอาจจัดที่วัดสำคัญในกรุงเทพมหานคร3วัดในวันที่ 25 เป็นวันแรกและจะถ่ายทอดสดประชาชนไม่จำเป็นต้องมาที่วัดให้สวดที่บ้านโดยจะมีบทสวดขึ้นในหน้าจอให้ประชาชนได้สวดตามช่วง 4 โมงเย็นแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปจะแจ้งอีกครั้งหลังผลการประชุมมหาเถรสมาคมซึ่งอาจจะจัดสวดพร้อมกันทั่วประเทศ
เดี๋ยววันที่ 20 เนี่ยก็จะมีประชุมของมส.ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้หารือวาระเกี่ยวกับเรื่องการสวดพระรัตนสูตร ซึ่งเป็นโบราณราชประเพณีอยู่แล้วที่เวลาประเทศไทยเนี่ยเราประสบกับปัญหาโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็จะมีการสวดเพื่อปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจกับพี่น้องประชาชน ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยได้กราบเรียนในเบื้องต้นแล้วมส.ก็อาจจะให้จัดวันที่ 25 วันพุธที่ 25 เป็นวันแรกนะครับ โดยอาจจัดเฉพาะในกรุงเทพก็อาจจะจัด 3 วัดด้วยกันนะครับ แต่อันนี้ก็ยังเป็นข้อสรุปนะครับ แล้วเราก็จะมีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะครับ และพี่น้องประชาชนก็ไม่จำเป็นจะต้องมาที่วัด เราก็จะมีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศ แล้วเราก็พยายามจะทำให้มี ข้างล่างมีแคปชั่นบทสวดด้วยนะครับ ทุกท่านจะได้สวด อาราธนาไปด้วยกันพร้อมกันทั่วประเทศ
นายเทวัญกล่าวต่ออีกว่าส่วนแนวคิดการใช้ช่องทางออนไลน์เบื้องต้นเป็นแนวคิดที่ดีอย่างการทำบุญออนไลน์หรือการไลฟ์สดทาง Facebook ของวัดสวดมนต์เวลา 4 โมงเย็นในช่วงที่มีไวรัสโควิดสวดอยู่ที่บ้านได้แต่ในช่วงที่หากมีประชาชนมาวัดก็จะขอความร่วมมือของวัดจัดคัดกรองประชาชนแต่หากยังมีจำนวนประชาชนเป็นจำนวนมากอาจจะมีการออกมาตรการจำกัดจำนวนคนเข้ามาในแต่ละวัน